อง มันเสี่ยงต่อการขาดของถุงยางอนามัยได้ นั่นไหม พอคิดภาพออกอยู่นะครับเนาะ เพิ่นก็เลยแนะนำให้ต้องบีบไปฝั่งใดฝั่งหนึ่งก่อน แล้วก่อนใช้งาน จากนั้นก็ฉีกออกมาเนาะ มันเป็นลักษณะของแบบนี้นะครับนะ แล้วก็หยิบถุงยางอนามัยออกมา ก่อนใช้งาน ก่อนใช้งานทุกครั้งอวัยวะเพศต้องแข็ง ห้ามใส่ตอนบ่แข็ง ข้อห้ามเลย เพราะอะไร เพราะเราไม่ได้ใช้งานตอนแข็ง ตอนไม่แข็ง มันจะเซาอยากก่อน ทีนี้ทุกท่านจะเห็นว่าถุงยางอนามัยจะมีกระเปาะขึ้นมาจังซี่ ทราบไหมครับว่าเพื่ออะไร ใส่หยัง มันสำหรับใส่หยัง ใส่น้ำอสุจิ ถูกต้อง ใส่น้ำอสุจิตอนที่เราเสร็จภารกิจแล้ว ทีนี้ขั้นตอนการใส่ เนื่องจากมันเป็นกระเปาะ ให้ทุกท่านบีบกระเปาะตัวนี้ด้วย ก่อนที่จะใช้สุบลงหัวมัน โอเคบ่ โอเค นี่พอนี้ไปก่อน เพราะว่าหยัง เพราะว่าทุกครั้งที่เราสวมถุงยางอนามัยเข้าไปแล้ว ตรงนี้มันจะมีแรงดันอากาศขึ้นมา เนื่องจากว่ามันบ่มีอากาศออก มันก็สิเป็นแรงดัน มันก็สิกระเปาะก็สิไข่อองลองขึ้นมา ในระหว่างที่เรามีเพศสัมพันธ์ มันเป็นแรงดันเข้าดันออก เสี่ยงกระเปาะตรงนี้ต่อการแตก ให้กระเปาะแตกบ่เฮ็ดให้หยังบัดนี้นี่ มีลูก มันจะทำให้มีลูก ดังนั้นเราควรที่จะบีบกระเปาะเพื่อไล่อากาศออกก่อนนะครับผม บีบปุ๊บ แล้วก็ไล่ แล้วก็ลูดลงไป อันนี้ ให้สุดโคน สมมติ จะเห็นได้ว่าตรงนี้จะบ่มีอากาศแล้วนะครับ เพราะว่าตอนใช้งาน อันนี้มันก็สิเข้าออก ถ้าเกิดว่ากระเปาะมันขึ้นมา มันจะเสี่ยงต่ออันนี้เนาะ อ่ะ พี่อยากถือไว้ก่อน พี่อยู่นี่ก่อนเลย นี่ เดี๋ยวคนมาเห็น ที่ข้างหลังก็จะซองเลย จะเป็นแบบนี้ จะเป็นแบบนี้ ขอการพร้อมใช้งานหรือยัง อันนี้พร้อมใช้งานไป พร้อมแล้ว เพราะว่ามันแข็งกับใส่ถุงยางแล้วเรียบร้อย ตึ้งตึ้งตึ้งแบบนี้ ทีนี้พอใช้เสร็จ ใช้เสร็จแล้ว ถอดออกเลยบ่ เราจะถอดโดยการใช้
กระดาษทิชชู่
ทิชชู่ ถูกต้องค่ะคุณแม่ เพื่ออาจจะว่าอะไรทีนี้ อ่านมองได้ด้านอื่น นี่พอเสร็จนะครับ เขาก็เลยแนะนำให้ใช้กระดาษชำระเนาะ หรืออิหยังก็ได้เพื่อไม่ให้สัมผัสมือโดยตรง เพราะว่าหยัง เพราะว่าหลังจากใช้งานแล้ว สารตัวนี้มันจะติดสารคัดหลั่งต่างๆ ภายในช่องคลอด สารคัดหลั่งที่อยู่อีกฝั่งตรงข้ามแม่นบ่ ถ้าเกิดว่าใช้มือจับออก มือตัวนี้เราจะไปสัมผัสเชื้อ ซึ่งเราบ่รู้ว่า ขั้นตอนต่อไปฉันจะไปจับอีหยังแน่ บางทีโอ๊ยแล้วเธอนอนเมื่อยเธอจะไปกับเขาขาเธอก่อน ฝ่าวซะแล้วผู้บ่าวเวที่นอนเลยโอ๊ยฝ่าวไปต้องกินปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บไม่ล้างมือ เชื้อโรคตัวนี้อาจจะเข้าไปสู่ในอาหาร เขาไปจับนั่นจับนี่บางที่เสร็จแล้วโอ๊ยฮ้อนมา ถือกหนาเจ้าของอีก เชื้อโรคจากที่มันอยู่ในช่องคลอดไพ่เสาเชื้อโรคในช่องคลอดมันจับหนาเจ้าของ ถูกต้องบอมันเป็นเชื้อโรคที่มองไม่เห็น แต่ถ้าเราจับแล้วก็ปึ๊บ มันก็เสี่ยง อาจจะเป็นซิวไปยังไงมันสกปรกเนาะพอก็เลยให้ใส่ก่อน แบบนี้ปึ๊บห่อดีๆนะครับ แล้วก็รูดขึ้นมาเนาะ ห้ามจับโดยตรงเด้อ ปึ๊บ อันนี้ก็จะถอดน้ำจักหน่อยจะทำทา เดี๋ยวคนบ่เห็น ทุกอย่างนี่มันเหนียวแน่อยู่แล้วค่ะ สูดปึ๊บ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  ห่อให้เรียบร้อย จากนั้นก็ทิ้งลงในถังขยะ ไม่ตอบคำถามเก่งมากเลย ทิ้งถังขยะห้ามทิ้งลงในโถส้วมหรือชักโครกเพราะว่าอย่างเพราะว่าอันนี้เป็นยางพารา มีโอกาสที่ให้มันอุด ตัน ได้เพราะว่าใส่หลายก็หลายมือดึงเอา2-3เทืออาทิตย์หนึ่ง10ก็เทือจะสีลงไปในโถส้วมโถลงไปในชักโครกมันก็เสี่ยงต่อการอุดตันได้นะครับก็สิยากหาแนวมาดูดมายังออกอีกออกมามีแต่ทุกอย่างเอเล่อยู่ในโถส้วมมันกับบอแมนที่ลงในถังขยะนะครับ เพื่อป้องกันการกระจายเชื้ออะไรต่อไป จากนั้นก็ทำความสะอาดให้เรียบร้อย นะครับ ก็เป็นเสร็จสิ้นภารกิจแล้วมีใครสงสัยตัวไหนไหมครับ มีใครอยากจะได้ตัวนี้ไหมครับ มีใครบ่เคยได้ใส่งาน ยืมได้เด้อ แต่ว่าหันไม่ใครก็จะไปใส่เองเอา <laughs> อ่ะโอเคขอบคุณน้องมากครับเดี๋ยวไปมอบอันนี้เอาเลือกได้เลยค่ะลูกเลือกได้เลย ขอบคุณน้องเรด้านะคะขอเสียงปรบมือกับน้องเรด้าด้วย มาได้ง่ายได้ได้แท้สามารถยืนถือ ปลัดคิกให้ซื้อ ฉีกถูกอ่ะเราจะมาทบทวนกันอีกรอบหนึ่งนะครับ การไปใส่ถุงยางอนามัยเนาะหนึ่งเราต้องเช็ควันหมดอายุ